โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยคุณทรงศักดิ์ วุฒิอุรณฤทธิ์เป็นผู้บริจาคที่ดิน บนพื้นที่ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา ท่ามกลางแหล่งการเรียนรู้ที่บ่มเพาะกล้ามากกว่า 30 ปี โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 194 หมู่ที่ 13 ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 38 ไร่ 35 ตารางวา บริหารงานโดยนายอรรถพล ดีบุญมี ณ ชุมแพ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวสุภางค์ ภูศรีดิน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 40 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 618 คน จำนวนห้องเรียน 18 ห้องเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างนักเรียนให้มีความรู้ควบคู่กับคุณธรรม โรงเรียนของเรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในทุกด้าน ภายใต้คำขวัญที่ว่า ส่งเสริมความถนัด เคร่งครัดคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สานงานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนของเรามีหลักสูตรที่ครอบคลุมและทันสมัย โดยมีการบูรณาการเทคโนโลยีและการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ เราเน้นการเรียนที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ ส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมกำหนดไว้ว่า Home School Learning โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านแห่งการเรียนรู้ อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัย พอเพียง จิตอาสา โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมได้ดำเนินการจัดเตรียมข้อมูลมาตรฐานการศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัว ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยได้จัดกิจกรรมโครงการที่พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะและสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยในทุกเช้าผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้เข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกัน อีกทั้งยังปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย พอเพียง จิตอาสา โดยได้จัดกิจกรรมโครงการที่พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด และวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ภายใต้กิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูและนักเรียนได้ร่วมกันจัดขึ้นภายในห้องเรียน ซึ่งผู้เรียนสามารถดำเนินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหาร และมีการทบทวนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาด้วย 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ได้กำหนดนโยบายทิศทางการบริหาร และจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โดยได้กำหนดกลยุทธ์และแผนงานของสถานศึกษาที่สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินอย่างต่อเนื่อง สื่อสาร และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการพัฒนา และแผนการปฏิบัติการประจำปีที่ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้รับทราบอย่างทั่วถึง มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เชื่อถือได้ โดยเน้นการนำผลประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินผลคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุง พัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 2.3 ผู้บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม มีคณะผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเปิดกว้างให้การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร เพื่อพัฒนาศักยภาพแห่งการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะ ให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ หรือหน้าที่การงานในแต่ละปีการศึกษา ซึ่งครอบคลุมถึงการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียน จากการถูกรังแกและถูกคุกคาม ที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของโรงเรียน 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม จัดให้มีการนิเทศและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษาที่พอเพียง มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยง ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการดำเนินงานทุกด้าน 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจ ติดตาม เฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ด้านภัยพิบัติ ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินงานทุกด้าน 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน การคัดกรองผู้เรียน ประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจของตนเอง มีการป้องกันและแก้ไขปัญหา และส่งต่อผู้เรียนในกรณีที่มีความจำเป็น 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน การให้ความรู้และสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก ในรูปแบบที่หลากหลาย และมีฐานข้อมูลที่ปลอดภัย และคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและท้องถิ่น โดยมีการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ได้ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูล ในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสม เป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม จัดการเรียนการสอนให้ตรงกับนโยบายการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างครบกระบวนการตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวสู่มาตรฐานระดับประเทศ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่มีอนาคตของชุมชน และประเทศชาติสืบไป